สวัสดีครับ ใครยังไม่นอนบ้างขอซ่องหน่อยป้าหมูเหรอ พี่นารา ปตีก็ยังไม่นอนเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับน้องทิพวรรณ หาเพลงฟังก่อน สวัสดีคุณรินนะครับนอนดึกแท้ป้าหมูก็นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย หาเพลงฟังก่อน ทำอะไรกันอยู่ครับคนที่ยังไม่นอน ตาหักขอบคุณครับ หาเพลงฟังก่อนเมาท์มอยกันแป๊บหนึ่งก่อนนอนครับก่อนนอน โอเค สวัสดีป้าตีนะฮะ เป็นอิมาดึกขนาดร้อนจนนอนไม่หลับจริงเหรอฮะ มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ เหงาแล้วเซ่ว่างๆก็เลยมาไลฟ์ซะหน่อยครับก่อนนอนก่อนนอนอยากรู้ว่าคน นอนดึกกันเยอะไหม มาแป๊บเดียวนะฮะ อ้าว บล็อกเราไปเลยเปล่า ร้อนมากเหรอป้าตี ผมก็อาบน้ำ2 รอบแล้วมันเนี่ย 2-3 รอบแล้วมันเนี่ย เพราะว่าไปซักผ้ามาแล้วก็ มันร้อนนะฮะ กำลังจะนอนใช่ไหมป้าหมู ผมก็กำลังจะนอนเหมือนกันวันนี้ หรือเปล่า <laughs> มาคงย่ามานอนกับหนู ไปนอนเป็นเพื่อนป้าหมูไหมป้าตี ทำไมเวอร์ชันนี้มันไม่เหมือนเวอร์ชันที่เคยฟัง
ใจเอ่ยใจเรา ชดเคล้า ปล่อยรักนั้นให้เดิน ผ่านไป
ร้อนจนหายใจไม่ออกโห เปิดหน้าต่างไหมป้าตี เปิดหน้าต่างไหม แล้วก็เปิดพัดลมมา ต่างจังหวัดร้อนมากเลยตอนนี้กลางคืนเนี่ยนะป้าตี ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่ากลางคืน จะร้อนขนาดนี้ เหลืออยู่2คนแล้วแหละเหลือแต่ป้าหมูกับป้าตีแล้วตอนนี้ถ้าไม่มีแอร์ตายจริงครับ ถ้าไม่มีแอร์นี่คือแบบโห
ความรักนั้นอยู่ไหน
หนักเลยอะ
ใหญ่จึง
วันนี้ไม่ได้เป่าผม
มองหา เช้าเย็น มิพบพา ใจเอ่ยใจเรา ชั่วคราวเมื่อนั้น
อากาศมันร้อนเกินไปนะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนยัง คนดู YouTube ค่ะต้องวนแล้วฮะป้าหมูวนบ่อยๆวิวไม่ค่อยขึ้นเลยช่วงนี้ <laughs> ไปปั่นวิวใน YouTube นะฮะ YouTube ทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวไปปั่นบอกไว้ตอนวิวก็ได้ เปิดเพลงตัวเองดีกว่า
ซ่อนในดวงฤทัย
ป้าไม่มีแอร์คิดดูว่าโอ้โห หนักเลยนะป้าตี ร้อนๆไม่มีแอร์นี่มัน ต้องอาบน้ำบ่อยๆไม่งั้นเอาซื้อแป้งเย็นมาทาไหม
การ์ด
น่าใครเรียก สวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย อมรัตน์เหรออมรัตน์เหรอคิดถึง F12 จาง
โฟกัส โฟกัส โอ้ย ตื่นเถอะแม่บักลาตื่นตื่นแล้ว
วันนั้นเพิ่งคุยกันกับ
โอ้ย
พี่แม็กอะ
ไปไปไปตื่นตื่นไปซื้อข้าวเหนียวให้แม่ได้เป็นยัง
เรื่อง จริงเหรอครับแม่แดงก็ยังไม่นอนเหรอ
มาตีสิ
แม่น่าจะนอนดึกใช่ไหม
ตื่นได้แล้ว
พี่จอนนี่ไฮ
มันสวยแล้วเนี่ยไปไปซื้อข้าวเหนียวเดี๋ยวเฝ้าไปเฝ้ามาได้ไม่รอ
ลูกหมู วันนั้นน่ะคุยกับพี่แม็กอยู่ว่าเอ้ยพี่ตอนในบ้านเรายังไงวะไอ้ริวก็เลยว่าพี่แม็กคุยกับต้นไม้ ผมก็เลยบอกว่ากูก็คุยกับต้นไม้เหมือนกันนะคุยเป็นเพื่อนพี่แม็ก Are you so handsome thank you นะครับ คุณจอนนี่ thank you นะ มาดึกจังเลยสวัสดีน้องเนย มาไลฟ์เล่นๆก่อนนอนวันนี้ กว่าจะทำภารกิจเสร็จวันนี้ซักผ้า ทั้งวันเลย แต่ไลฟ์ TikTok ไปแล้วตอนกลางวันนะ ลองมาไลฟ์ที่ Facebook ตอนกลางคืนดูว่ามีคนแบบ นอนดึก หรือเปล่า I love all your song ว้าวเคยฟังเพลงของผมแล้วเหรอพี่จอนนี่ จริงเหรอฝันดีเอาเนยไปแล้วเหรอ ฝันดีจ้า อย่างฮาใช่ไหมรู้ทั้งวัน <laughs> จริงเหรอ น้องอะไรนะลูกหมูใช่ไหมลูกหมูอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ ชอบตอนไหนชอบตอนไหนที่สุดในบ้านนี้ สรุปเมนูที่แม่หนูทำคือปลาทูโหระพาใช่ ผัดกะเพราเอ้ยผัด ปลาทูโหระพาแล้วกันขวัญ มันเท่มากเลยอะ ป้าเพิ่งตากไปตอน5 โมงใช่ไหม ผมก็อบแห้งนะ นี่พวกผ้าห่มอะไรเงี้ยก็อบแห้งมาแล้วก็มา ผึ่งลมไว้แป๊บหนึ่ง โคราชอะครับโคราชเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย ร้อนไหม แวะมาทักทายคิดถึงเหมือนกันนะครับน้องเนยจะไปนอนแล้วใช่ไหมฝันดีนะฮะเฮ้ยเบนจีเหรอ สวัสดีพี่ติ๊ด <laughs> ผมแค่ โผล่มาแป๊บเดียว ก่อนนอนก่อนนอน โอเคพรุ่งนี้เช้าไปบอกแม่ ได้ เป็นเมนูใหม่นะขวัญต้องให้แม่แบบจารึกไว้ ว่าเป็นคนนำเมนูนี้ขึ้นมา ชอบตอนที่พอใส่ออกแล้วพี่นั่งซึมต่อมา <laughs> นั่งคุยกับต้นไม้ <laughs> โคราชร้อนมาก ตากแอร์ในห้องแต่แห้งแล้วเอ้ยคิดถึงเพื่อน Happy Birthday นะฮะย้อนหลังนะครับคุณเพื่อนจิรโรจน์ เราต้องมาเจอกันแล้วจี ถ้าทำตอนนี้กำลังจะทำโปรเจกต์กันเพื่อนถ้ามึงสะดวกนะ คิดถึงตอนในบ้านวันนั้นไปเมาส์กับเอลิวกับพี่แม็ก ว่างๆเราต้องนัดกันแล้วจิรโรจน์ ไปทำตามนะคะอร่อยมาก ตากในห้องแต่แห้งแล้วใช่ครับ คืนนี้คงนอนฝันดีได้เห็นหน้าโอ้โห ขอให้ฝันดีนะครับน้องเนยน่ารักที่สุด พี่เบนซ์ V9 มาแล้วนี่ลูกหมูมาแซวพี่เบนซ์หน่อย ขอแบบว่า อะไร ตอนในบ้านชอบ moment ไหนของพี่เบนซ์สุดอะ เบนซ์มาน่าจะแบบแวบมาแล้วก็ <laughs> ไปแล้ว ลูกหมู แบบว่าดูเอฟ Standby อยู่ RCA จริงเหรอ ทำอะไรอ่ะเพื่อน เปิดร้านเหรอ หรือทำอะไร ชอบตอนเล่าเรื่องผีกันเลยเพื่อนตกใจ <laughs> เราได้อยู่ปะตอนเล่าเรื่องผีอะ เหมือนเราจะแอบหนีมาปะเพราะเรากลัว เปิดร้านเหรอเบน RCA เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปละอยู่ตรงไหนวะทำไม ตกข่าวเดี๋ยว ชวนเพื่อนๆไป
เฮาคงบ่ได้เป็น
ก็คือกลางคืนมาก็คือปั่นวิว <laughs> นอนปั่นวิวจ้า ล่าสุด เบนเปิดร้านที่ไหนอะ RCA ใช่ไหม ย้ายมาจากตรงนั้นเหรอ ตรงโซฟาที่เป็นทำเสียงใหญ่ๆมีช็อตหนึ่งอ๋อ ออกแล้วโอเค เออ ก็ว่าอยู่เหมือนไม่ได้อยู่ อันนี้ดูจริง อันนี้ดูจริง ยังไม่ได้โกนหนวดเลยอะ ตอนนี้มีจำนวน ประชากรนอนดึกอยู่ประมาณ 7-8 คน หาสุด <laughs> มันสนุกจริงนะ บ้านเอฟอะ วันนั้นไปเจอกันกับไอริวกับพี่แม็กก็ยังเมาส์กันเรื่องเนี้ย เรื่องบ้านเอฟไม่จบสักที วีรกรรมเยอะ แต่รุ่น 12 ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่ ไม่ดื้อมากใช่ไหม ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ๆ หนูเพิ่งเลิกงานจริงเหรอ ลูกหมูทำงานอะไรอะทำไมเลิกดึกจัง พยายามหาฟิลเตอร์ดีๆแล้วแต่ไม่มีเลยนะ อ๋อ เซ็ตผมกันเซ็ตผมกัน ไม่ได้ เจ็บใจ วันที่ 1จองตั๋วรถไปแล้วจะได้ไปป่ะทำไมอ่ะป้าตี มาเลย ตรวจโควิดก่อนแล้วก็มาเลย ชอบวีค 9ที่ร้องบีวีคนั้นพี่ออกเลยอะ แต่ว่า ถ้าวีคนั้นไม่ออกนะ ก็น่าจะต้องไปโรงพยาบาลแหละ เพราะว่าวีคนั้นเป็นวีคที่ไม่สบาย คือถ้าสมมุติว่าได้อยู่ต่อก็คงแบบขอไปโรงพยาบาลอะ จำไม่ได้ว่าเป็นไรแต่ว่ารู้สึกว่าไม่สบาย ทำเซเว่นอ๋อเหรอ เอาเพลงตี5หน้าเซเว่นไปเปิดด้วย ในหน้าเซเว่นเนี่ยเพลงพี่อะ ชอบฮักข่อหล่อแข่แหล่มาขอบคุณครับป้าหมู ผมก็ฟังทุกวันนะจริงๆอะ ฟังรอซิงเกิลใหม่ก่อน ถ้าไปตรวจผ่านก็ได้ไปเออเนาะป้าตือผ่านอยู่แล้วแหละ เปิดตลอดเพิ่มวิวทุกวันเลยน่ารักมากขอบคุณมาก ตรงกับสาวเซเว่นเลยนะเนี่ย เอาไปเล่นด้วยนะฝากเพื่อนๆในเซเว่นไปปั่นวิวพี่ด้วยนะลูกหมู นี่เพลงนี้เกิดมาเพื่อสาวเซเว่นเลยนะ <laughs> จ้าดาดาดา จ้าดาจ้าจ้าดาจ้าดาจ้า โอ้ จักอย่างยังไปทั้งนา น่าจะเป็นเลยสักอย่างนี่แหละแต่ว่าป่วยตอนวีค 9หนักอยู่นะ วีค 9หนักอยู่นะแต่ เหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นหวัดเหรอหวัดไม่น่าหนักขนาดนั้น คิวยก คุณย่าอย่ามาเกเรนะจะบอก <laughs> คุณย่าต้องผ่านนะครับ ร้านป้าเสียงสูง จริงเหรอฮะ แต่ตอนนี้ก็แยกกับหลานนี่ยัง ป่วยเป็นหวัดและเจ็บคอน่าจะใช่นะฮะ ใช่ไหมพี่ติ๊กผมว่ามันพีคนั้นหนักทำแบทเทิลสุด ใช่ใช่ใช่สุดจริง ขอเปิด โฟกัส ในบ้านใน FC อยู่ด้วยกันเลยครับ
เพลงคาถามหานิยมบทเพลงจากพระเอกลูกทุ่งในตำนานยอดรักสลักใจนักร้องผู้เปลี่ยนไปด้วยความสามารถที่มีผลงานสร้างชื่อทั้งผลงานในวงการเพลงและวงการแสดงบนแผ่นฟิล์มและจอแก้วมาแล้วมากมาย
อ้าวมันมีเพลงอื่น
วันนี้โฟกัส V2 จะมาถ่ายทอดบทเพลงลูกทุ่งที่เขาชื่นชอบและถนัดมากที่สุดในเพลงคาถามหานิยม
ใครพูดอะไร อยู่ด้วยกัน น้องออกเลยคิดถึงน้องเลย ไม่ผมป่วยก่อน เอ๊ะหรือเปล่า เดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันจนก็จะดีมาก กลัวเหงามาแล้ว อาริซาสวัสดีจ้าคิดถึงนะจ้ามีงานโคราชเฮ้ยมีงานโคราชนะ จะบอกให้ เดี๋ยวแป๊บนึง หาเพลงก่อน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ติ๊ด สวัสดีอากิซินอาริซามาพร้อมกันเลยเหรอลูก พี่แซมสวัสดีครับ
โฟกัสนะคะ V2
เอาเพลงมันก่อน
ก็เป็นปี
ถ้า
2099 เป็นผู้ชายที่แบบเก๋ามีความทะมัดทะแมงมีความกวนเหมือนกับคนใน
ไอ ลูกหมู วันที่3อ่ะ
คิดว่าเขาไม่ทำให้คนผิดหวังแน่ๆ
มีงานนะ ที่โคราชนี่แหละ ที่ไหนวะ แป๊บหนึ่งได้ปะ แป๊บหนึ่งได้ปะ ลูกหมูรู้แล้ว วันที่3มีงานที่เซ็นทรัลโคราช ประมาณ4 โมง คอนเสิร์ตนะร้องเพลงด้วยนะ เซ็นทรัลโคราช4 โมงนะลูกหมูเกณฑ์เพื่อนๆมาด้วยนะ มาเป็นหน้าไม้พี่ด้วย <laughs> เป่าคาถาตอนเที่ยงคืน ถ้ามีหวังว่าจะได้เจอพี่กระสาย อากิซินกับอาริซา มากรุงเทพเปล่าวะ เห็นมีวันที่1นี่ไง มี แม่จัด งาน meeting งานเอียงวันที่3ใช่ไหมป้าตีลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับที่เซ็นทรัลโคราชอีเวนต์3 มิถุนา ไม่ใช่3 เมษายนนะ3 มิถุนา3 มิถุนานะไม่ใช่3 เมษา3 เมษาผม ติดงานค่าย สวัสดีน้องแอร์พี่เจี๊ยบสวัสดีครับนอนไม่หลับ <laughs> มีแต่คนนอนดึกกว่าวันนี้ แหมอยู่วันที่2อ้าว ลูกหมู บอกเปลี่ยนเลยหยุดวันที่3อ้าวมาริวก็มาครับผม ว่าไงเพื่อน ลูกหมูเมาส์มาริวเหรอดิ มิถุนา
การ
เอ้า
กันดีกว่า
โอ้อะไรวะ
มอนเยอะดี จะได้ตบ
3 มิถุนาโคราชนะครับ3 มิถุนา ใช่3 มิถุนามีงานที่โคราชเซ็นทรัลโคราช อีเวนต์ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ นอนดึกจังเลย จริงก็นอนดึกประจำเลยแต่ว่าวันนี้อยากมาไลฟ์ดึกๆอ๋อคิดว่า3 เมษายนเศร้าว่างเหงาด้วยแผลสดอ้าวเพื่อน ระดับมาริวไม่น่าเหงานะครับเมษาอะไรไม่ใช่เมษา3 มิถุนา ใช่มิถุนา3 มิถุนา ได้เลยอาริซาอากิซีนลูก อยากเจอฝาแฝด จัดไปครับลูกหมูรับปากแล้วนะโอ้ <laughs> เน็ตหลุด กูดไนท์เอาเจ๊ไก่นอนแล้วเหรอฝันดีครับ พี่มาริวเหงาได้ไงก่อน เอามาริวเขาเพิ่ง อันนี้เอาสรุปเน็ตหลุดแล้วทุกคนขอโทษด้วยเปิดเพลงไม่ได้ละ Wi-Fi หลุดจ้ะ เพลงคานของพี่มาริวฟังอยู่นะดีมากเนี่ย สนับสนุนพี่ๆทุกคนนะน่ารักมาก ตอนนี้มาริวเขาไม่นี่ละ แล้วจะได้ไปเลยหมอนัดวันที่4อ้าวนัดทำอะไรปตีเดี๋ยววันที่4วันเกิดผมนะมิถุนา เราจะไปจัดงานกันที่ไหนดี เซ็งเลยอะ ไวไฟหลุดอะ มันจะเปิดเพลงก็ไม่ได้เปิดละ อ๋อมันเชื่อมโทรศัพท์ได้นี่หว่า ขอเชื่อม Wi-Fi แบบ กำลังมันเลยเมื่อกี้ นั่นนะสิ วันที่3เจอกันโอเคลูกหมูรับปากกันนะลูกหมู เซ็นทรัลโคราชนะ มาเป็นหน้าม้าให้หน่อย ฝากแบบซ้อมกรี๊ดดังๆไปหน่อย <laughs> เฮ้ยนานๆนานๆทีเราจะได้ออกต่างจังหวัดนะเนี่ยในรอบแบบ ในรอบ หลาย ปีแหละ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้มีอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดเลย มีแค่ในกรุงเทพ แต่อมต้องเข้าแล้วอมต้องเข้าแล้วหนึ่งเดี๋ยวพี่ซื้อไปแจก <laughs> แจกยาอม หมอนัดทุก3 เดือนอ๋อเหรอป้าตี ต้องเลื่อนหมอแล้วแหละ <laughs> แล้วมาโคราชด้วย จริงเหรอไกลจากบ้านเหรอ เฮ้ยนานๆทีเราจะไปนะเจอกันเจอกัน ลูกหมูอยากไปอ่ะป้าตีต้องมานะวันเกิดอ่ะวันเกิดเรา แต่ว่าเราน่าจะจัด ไม่ได้จัดในกรุงเทพหรอกมั้ง พี่การนอนดึกจังนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ อาลิซาช่วงนี้แบบ คิดนู่นคิดนี่วางแผนนู่นหาช่องทาง นู่นนี่นั่นไปเรื่อย You are play badminton อ๋อ Play together when I am in Thailand แปลว่าอย่างอะ พี่จอนนี่ พี่จอนนี่ where you come from สวัสดีพี่ซีเกม เมื่อวานไปไอคอนแบบเร่งด่วนก็เลยไม่ได้ สะกิดพี่ซีเกมไป ไกลอยู่นะแต่ พี่ก็ไป เยี่ยมมากครับผม ใครอยู่โคราชมั่ง โคราชเนี่ย มีใครอยู่โคราชบ้างอะ น้องนอนกันนะ โอเคครับฝันดีครับผม I'm from you โอ้โห จริงเหรอพี่จอนนี่ อยู่อเมริกาเหรอ ผมเคยไปด้วยนะครั้งหนึ่งอะอเมริกา แต่ผมไปหน้าร้อนนะเสียดายมากเลย ถ้าไปตอนหนาวๆหิมะตกนะ น่าจะดี ไปคนเดียวเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมีแม่แม่ แม่แม่ว่างหรือเปล่า <laughs> ต้องว่างต้องว่างวันที่3 มิถุนาไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงา อ๋อใช่ป้าหมูแม่ครูแอลไงอยู่โคราชใช่ใช่ มีเพื่อนมีเพื่อน ลูกหมูไม่เหงา ลูกหมูจะเหงาไม่ได้ ถ้าลูกหมูไปแล้วเหงาเนี่ยพี่เหงากว่านะ เพราะพี่ไม่ได้นะ เออ หน้างานเอาไง ชวนพนักงานเพื่อนๆเซเว่นมาด้วย หิมะมันจ้าผมไม่อยากไปเล่นหิมะ แม่ก็ไป เนาะ ไปสนุกกันครับ นี่บอกไว้ตั้งล่วงหน้าเดือนหนึ่งเลยนะ3 มิถุนายนนะ เซ็นทรัลโคราชนะครับ นานทีนะครับ จะไปถึงต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าช่วงสมัยที่แบบ ยังไม่มีโควิดอะ เราก็ไปต่างจังหวัดบ่อยแหละ แต่ว่าตกโควิดมาก็ไม่มีงานต่างจังหวัดเลย ถือว่าเป็นงานแรกๆ ยากนะ เอาเหรอ โห เขาลายากใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอพี่อ้วนใช่ เดี๋ยวไปเจอพี่อ้วน พี่อ้วนสายกรีด ไปกรีดแข่งกับพี่อ้วนนะลูกหมู ลูกหมูต้องฝึกกรีดมา แข่งกับพี่อ้วนนะ <laughs> ทำไมไม่มาเดินพอคอหนูเกิดวันที่2จริงเหรอ บอกนานแล้วสาวจะลืมไหม ไม่ลืมครับ แต่ผมก็จะบอกตั้งแต่วันนี้บอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนลืม What city are you living in ที่ไหนครับ ที่ไทยหรือว่าที่ผมไปเที่ยวที่อเมริกา ถ้าอยู่ที่ไทยผมอยู่กรุงเทพแบงคอก แต่ถ้าที่อเมริกาตอนผมไปอ่ะผมไป ไหนวะ ชื่ออะไรวะ นิวยอร์ก นิวยอร์ก ไปนิวยอร์ก ได้ได้ได้ยาดมต้องเข้า เออ โอ้ยรุ่นเราไม่ต้องพึ่งยาดมหรอก รุ่นเรามันเฟี้ยวเนี่ย แม่แม่ก็มีแต่เฟี้ยวๆทุกคนนะ <laughs> You are one of my favorite Thai โอ้ Thai singer โอ้โห ขอบคุณครับ ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมวะ น่าจะแบบว่า ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ Love you love you thank you นะครับผม thank you มากๆ ไปนอนแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปนอนด้วยดีกว่า ทุกคนผมจะปล่อยทุกคนไปนอนแล้ว นะครับก็ขอบคุณที่มาทักทายกันรอบดึกนะครับ ฝันดีทุกคนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะฮะให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็สู้ๆนะครับสู้ๆ กับงานใครทำงานก็ขอให้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ ไปแล้วลูกหมู เดี๋ยวลูกหมูจะไม่ได้นอน <laughs> เดี๋ยววันหลังมาใหม่ นะครับฝันดีป้าหมูนะครับผม ต้องเตรียมยา ลมยาหมองต้องเตรียมใช่ไหมฮะ <laughs> ฝันดีพี่ติ๊ดนะครับ ลูกหมู bye bye นะเจอกันวันที่3เรามีนัดกันแล้วนะจ๊ะ วันที่3มิถุนายนนะฮะเซ็นทรัลโคราชนะครับ ก็เช่นกันครับผมขอบคุณทุกคนมากนะฮะ bye bye นะครับผมดูแลตัวเองนะครับ Good night ฝันดีครับผม